ดูแววตาในการเคี้ยว
หวยออกก็เริ่มมี FC มาให้ผลไม้ <laughs> หลังจากที่หวยออก
อยากกินอีก
เอาอีกไงอยากกินอีก
เอาอะไร
อร่อย
หวัดดีก่อนหวัดดี น้องได้หวัดดีอ่ะไม่ให้อ่ะ
สวัสดีก่อน อยากกินอีกอยากกินแอปเปิ้ลอีกไง
หวัดดี
สวัสดีครับ
กินกล้วยดิ
อ่ะงั้นฉันให้ดิ
ขาให้ เดี๋ยวมาขาให้
กลัวไง
ให้ห่างๆก็จบ
ไม่ได้ให้ห่างๆไงมาไม่ถึงเราหรอก มาวันแรกไม่เห็นมีใครกลัวมันเลย
พอเห็น
ลูบหัวลูบอะไรพอรู้ว่ามันมีฤทธิ์แล้วทีเนี้ย ไม่มีใครก็แหมมาวันแรกเดินเข้าไปจับหัวจับอะไร นี่มันทำอะไรใครวะ
เอ๊ะเท้านู้นทำไมมันดูอย่างนั้นวะนะ เท้า
เท้าไหน
ขวา ขาซ้ายน่ะ พ่อ
ตรงไหนอะ
ซ้ายหลังอ่ะ
หวัดดีหวัดดี
ไม่ไรไปหลังไปเลย
มันดูเล็กไงวะ
มีธุระไง
ใช่
หวัดดีหวัดดี
มีธุระปะเหมือนมีธุระเลย หรือไม่ใช่
ข้างขวาข้างนี้เหรอ
เออ อ๋อไม่ใช่หรอก
เท่ากัน
คน
เท่ากันไหม
เข้า
คน
ทน
พอให้เฝ้าดูมา7 วัน 7 คืนจะมารีบวันนี้ละมึงเอ้ย
หวัดดี หวัดดี
ขอ
หวัดดี
ขอก่อนขอ
หวัดดีก่อน
เออ
ว่าแม่ดีทำไมอ่ะ
เออมันกินทั้งยวงอ่ะกินได้
หายปะ กลัวไง กลัวเหรอ
หันมาถ่ายวิดีโอกัน <laughs> ที่เปิด
หอมที่เป็นกุ้งแห้งเยอรมันเลยเนี่ย
ไม่เหลืออะไรแล้วอะ เฮ้ยอย่าเป็นรูปแรงเดี๋ยวโดนให้นั้น
เอาไปให้ดิ ให้ไปพาไป
เดี๋ยวหนังทะลึกอีกรูปแรง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กินหมูกระทะตะวันเลยนะวันเนี้ย ไม่กินมืดนะมองไม่เห็น
ก็เนี่ยมีไฟ
เอา
มาแล้ว
ได้ครับได้ครับพอหักออกไหมน่ะ
น่าเขาถูกหวยไหมนะถามเขาติล่ะ
พอไหม
ไอเอิร์ธก็บอก38กูเออกูจะเล่นอายุกูอ่ะ38
2638
เฮ้ยมาคุยเรื่องหวยถ่ายวิดีโออยู่เดี๋ยวเอาลง YouTube
ก็ซื้อรัฐบาลนะทำไมอ่ะ
หมดแล้วลูกใช่
รัฐบาลไทยอ่ะ
นะครับ
แล้วเขาไปได้ไหมนะ
ได้บอกได้อะพอ ไม่พอก็ไม่เป็นไรแล้วรถเราเอง
เขารถไปไหนนะ
เข็นไม้กลับบ้าน
แล้วเปิดประตูเป็นยังไงไม่ชอบปิดประตูรถกันวะลงรถอ่ะ
ไอสัตว์มึงออกมาทำไมมึงไม่ปิดวะ
เออจอดรถนี่หน่อยๆก็ต้องปิดปะ ใครมา สวนปั้ง
ก็แม่ไม่ปิดว่ะ
เอ็งเล่นเอ็งแรงเยอะอ่ะเล่นไม่กล้าเล่นด้วย เอ็งจิ้มทีเดียวข้ากระเด็น กินหญ้าเลยนี่มานี่ อ่ะ ปัก กินเนี้ย วันนี้เนื้อตัวสะอาดเนาะไม่เล่นขี้โคลนแล้ว กลัวปะ กลัวไหมกลัว ไม่ได้ให้ไม่มีแล้ว เข็นโต๊ะเข็นได้นั่นเหรอ
เข็นไม้กลับบ้านกัน
พ่อแม่เขาอยู่ไหนอะ ถอยมาตีหน้าถอยคันนั้นมา เดี๋ยวก่อน
ขอคนมีความชำนาญที่กินทุกวันทุกเดือนยี่ห้อไหนอร่อยสุด ไอ้ปอนไอ้ควาย โทรหาพ่อมึงก่อน
เลี้ยงช้างเลี้ยงหมูกระทะไงวันเนี้ย
กลับมาคุยกับพ่อแล้ว051 051โอ้ยแม่เตรียมกรี๊ดเลยอ่ะโอ้โหเฮียแม่งคิดว่าจะให้สัก4,000เถอะ051แทบเป็นลม ไป ตอนแรกแม่จะซื้ออายุแม่38ลืมเขียน
อยู่แม่ง
เดี๋ยว ฝากช่องด้วยนะครับผมลองโลดจบสีชยพลช้างน้อยเมืองอุทัยนะครับ สำหรับท่านที่ อยู่ใกล้ๆหรือว่าอยู่ในละแวกจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ก็ผ่านมาเยี่ยมเยียน แวะชมกันได้ครับ นะฮะก่อนเข้ามาอยากทราบพิกัดก็โทรมาได้นะครับที่ 0932311373 ครับผม อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ